สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกรถบัสนฤมิตนะครับ คันนี้เป็นคันที่ออกใหม่แล้วผมเล่นเบื่อแล้วผมก็เลยเอามาแจกให้ทุกคนเล่นนะครับ เราไปดูภายในรถกันเลย เดี๋ยวผมเข้าเกมไปก่อน โฆษณามาอีกแล้วผมขอตัดคลิปนะครับ นี่นะครับก็รถบัสนฤมิตนะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกับรถบัสนะครับ เราไปดูภายในรถกันเลย อะไรวะเนี่ย เออ ก็ขอโทษที่มีไวรัสเข้าด้วยนะครับ พอดียังไม่ได้ลบ เดี๋ยวเราไปภายในรถกันเลย ภายในก็จะเป็นไม้นะครับ เบาะหุ้มสีแดงกับสีดำครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ทุกคนน่าจะโหลดไปเล่นนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย